ปัญญาเลิศ เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำสุขภาพดี ชีวีมีสุข โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2515 โดยมีนายอ่อนศรี บุราน ครูใหญ่โท ช่วยราชการในตำแหน่งครูใหญ่ โดยมีครูจากโรงเรียนอื่นมาช่วยราชการชั่วคราว รวม 5 คน ปัจจุบัน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดง ได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ในวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 โดยมีนายขันทอง เด่นพันธ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง พร้อมด้วยรองทั้ง 4 ฝ่าย 1. นางอารยาวสุธนรัศกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียน 2. นายประภาส วงโท รองผู้อำนวยการโรงเรียน 3. นายบริบูรณ์ ปัญญา รองผู้อำนวยการโรงเรียน 4. นางชนทิชา คงสมบูรณ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 50 คน นักเรียนจำนวน 1,100 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ภายในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง เน้นพัฒนาผู้เรียนให้เรียนดี มีผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย มีคุณภาพกายใจที่ดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำประชาธิปไตย บุคลากรฝ่ายพัฒนา เป็นครูมืออาชีพ ใช้เทคโนโลยี มีชุมชนร่วมประสาน บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง คติพจน์ประจำโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ประโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน สีแดง สีเหลือง สีแดงหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ สีเหลืองหมายถึงความสุข ความอบอุ่น และความมั่นคง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ได้จัดการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบ เช่น On Hand On Demand ออนไลน์ มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ระดับสายชั้น เพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง คุณครูได้จัดทำใบงานและใบความรู้ให้กับนักเรียน ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Line Meeting โปรแกรม Zoom และ Google Meet ยังมีการจัดทำวิดีโอให้ความรู้ของแต่ละวิชาส่งให้นักเรียนอีกด้วย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ได้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข มีการคัดกรองผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเข้าสถานศึกษา โดยมีการสวมหน้ากากอนามัย วัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่าง ทำความสะอาดบริเวณที่ใช้ร่วมกันทุกครั้ง ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียน เข้ารับวัคซีนเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา แม่ครัว แม่บ้าน พ่อค้า แม่ค้า ได้รับวัคซีนตั้งแต่ 2 เข็มขึ้นไปครบ 100% นักเรียนที่มีอายุ 12-18 ปี รับวัคซีนครบ 2 เข็ม จำนวน 76 คน รับวัคซีน 1 เข็ม จำนวน 62 คน นักเรียนที่มีอายุ 5-11 ปี รับวัคซีนแล้ว 1 เข็ม จำนวน 399 คน จากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง นักเรียน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ หลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น การประเมินความสามารถด้านการอ่านการเขียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 มีผลคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบการประเมินคุณภาพของผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ 7 ปีซ้อน และในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ประเภทห้องเรียนพิเศษต่างๆ เช่น เด็กชายนพคุณ สายทอง สอบได้ลำดับที่ 1 ห้องพิเศษภาษาอังกฤษ IEP โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา เด็กหญิงอักษราภักดิ์ ปราบพยัคฆ์ ประเภทห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ IEP สอบได้ลำดับที่ 4 โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เด็กหญิงขวัญพิชชา นันทปัต ประเภทห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ SMP สอบได้ลำดับที่ 3 โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา เด็กชายพัชระ สิริกุล ประเภทห้องเรียนพิเศษ สอบได้ลำดับที่ 2 โรงเรียนปัญจดี อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เด็กชายฤทธิการ เชื้อจันอัด ประเภทห้องเรียนพิเศษ SMER สอบได้ลำดับที่ 10 โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ตลอดระยะเวลา 50 ปี โรงเรียนแห่งนี้ยังคงยึดมั่นสร้างคนดี สร้างคนเก่ง และมีคุณภาพ ยังประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติให้ก้าวต่อไป โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างคนดีและคนเก่ง ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป
นี่คือแหล่งที่ไม่หยุดนิ่ง เรื่องพัฒนา เราทำได้จริง ไม่มีหยุดนิ่ง การพัฒนาให้ก้าวต่อไป